สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะ ดาวพุธของชาวสิงห์นะคะ มีกำลังเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ ดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลและการเงินรายรับผลประโยชน์ของชาวสิงห์โดยตรงนะคะ ในช่วงที่มีกำลังแรงจะส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 สิงหาถึง 14 กันยาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวของดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนะคะ จะมีดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะ ย้ายวันที่ 17 นะคะ เข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะ ด้วยมาตรฐานเป็นปกติธรรมดานะคะ รวมทั้งในวันที่ 19 ก็มีดาวพุธโคจรย้ายตามมานะคะ มีกำลังเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ ชาวสิงห์ก็จะมีเลข 14 อยู่ในเรือนการเงิน เรียกว่าเป็นห่วงเวลาที่เรื่องของดาวพุธมีความโดดเด่นนะคะ ก็คือกำลังของดวงดาวที่เป็นมหาอุดก็คือเรื่องของความสูงส่งนะคะ ความเยอะความมากความหนักแน่นนะคะ รวมทั้งเป็นเกษตรด้วยก็คือความสม่ำเสมอเป็นจังหวะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวตัวตนเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะ ช่วงนี้ชาวสิงห์จึงมีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับรายได้ หาเงินมากเป็นพิเศษนะคะ โดยมีโอกาสที่จะได้ลาภเนื่องจากดาวพุธนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความเป็น มหาอุดก็คือลาภที่มีลักษณะเงินยอดใหญ่นะคะ หรือว่าเงินเยอะเงินก้อนนะ หรือเป็นช่วงจังหวะที่ไปเกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณต่างๆ ที่เป็นจำนวนมากจำนวนเยอะนะคะ อาจหมายถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับการเจรจามากหน่อย บางครั้งก็จะเป็นเรื่องนำเสนอนะคะ present งานประชุมนะ หรือไปรับงานต่างๆ ช่วงนี้เนื่องจากดาวพุธกับอาทิตย์นะคะ ก็เป็นเรื่องสื่อสารเรื่องเอกสารเรื่องการจัดการข้อมูลต่างๆนะ บางครั้งก็หมายถึงการวิ่งเต้นนะคะ การเจรจาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชาวสิงห์มากขึ้นในเดือนนี้นะคะ ดาวพุธยังเป็นเรื่องเงินด้วยนะ ดังนั้นเมื่อไปอยู่กับตัวตนนะคะ เป็นดาวคู่ที่ไม่ขัดแย้งกัน ชาวสิงห์จะมีลักษณะช่วงนี้นะคะ หาเงินได้คล่องขึ้นดีขึ้นนะ อาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ หรือมีลักษณะการเงินการทองที่สม่ำเสมอในช่วงนี้ได้นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวสิงห์จะยังคงมีดาวศุกร์นะคะ ที่มีกำลังน้อยอยู่นะ ถือว่าการเงินอาจจะเริ่มขยับนะ ในขณะเดียวกันการงานเนี่ยยังมีกำลังน้อยก็ถือว่าบางอย่างเนี่ยต้องอดทนกับเชิงระบบนะคะ การงานมีลักษณะเบื่อหน่ายหรือว่าบางอย่างก็ต้องอดทนกับเรื่องสภาพแวดล้อมผู้ร่วมงานต่างๆนะ โดยชาวสิงห์ก็จะมีลักษณะ อาการปรับตัวทางการงานหรือบรรยากาศในเชิงการงานการค้าเนี่ยที่ดีขึ้นสบายใจขึ้นเสถียรขึ้นนะในช่วงหลังวันที่ 21 กันยายนนะคะ เนื่องจากจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรจากกำลังน้อยเข้าสู่กำลังที่เป็นเกษตราธิบดีก็คือความเสถียรมั่นคงในช่วงประมาณท้ายๆเดือนนะคะ ดังนั้นก็เป็นจังหวะที่ชาวสิงห์นะคะ ช่วงนี้หากมีแหล่งหยิบจับหาเงินนะก็ให้อดทนทำไปก่อนนะ อาจจะบรรยากาศไม่ค่อยดีนัก หรือบางอย่างก็ รู้สึกไม่ค่อยอยากทำนะมีสิ่งที่ไม่ค่อยตรงความสามารถหรือทำงานเยอะงานโหลดนะลักษณะนี้ก็จะดีขึ้นในช่วงท้ายๆเดือนนะคะสำหรับดาวพุธนะคะจะไปอยู่ตรงกันข้ามกับดาวราหูนะซึ่งคู่นี้นะคะเป็นคู่ศัตรูกันนะดังนั้นสิ่งที่ชาวสิงห์นะคะต้องรับทราบไว้เพื่อระมัดระวังนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะบรรยากาศเรื่องการงานนะคะเรื่องการติดต่อนะบางครั้งก็จะต้องปะปนไปกับเรื่องของการมีอุปสรรคทางการสื่อสารนะเนื่องจากดาวคู่นี้นะคะก็เป็นคู่ศัตรูกันดังนั้น บางครั้งจะเจอคนพูดไม่รู้เรื่องนะคะหรือว่าการติดต่อบางอย่างเนี่ย ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาใช้ความพยายามมากขึ้นนะไม่สำเร็จในครั้งแรกก็อาจจะมีปะปนในช่วงนี้นะคะ เรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาในเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินนะช่วงนี้จะมีลักษณะเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนนะคะ ตกลงกันไว้อย่างหนึ่งพอถึงหน้างานก็ไปเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ก็อาจจะมีปะปนได้ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ใช้สติใช้ความอดทนนะกับเรื่องของลาภผลที่จะได้จะมีนะคะ ดาวราหูนะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะของชาวสิงห์นะคะช่วงนี้ระมัดระวังเสียเงินนะเรียกว่าบางครั้งจะเป็นเชิงได้เงินมาแต่ก็เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเสียเงินด้วยเรื่องที่ไม่ควรเสียนะคะหรือว่าเรื่องของการเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์สื่อสารช่วงนี้บางทีจะจ่ายเงินไปเพื่อซ่อมแซมข้าวของนะคะอุปกรณ์ส่งสัญญาณเรื่องของโทรศัพท์มือถือรวนนะหรือว่ามีเหตุให้ต้องซื้ออุปกรณ์ไฮเทคใหม่ๆเนื่องจากมันเสียหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ ก็เกิดอุปสรรคขึ้นจากคนนะบางทีก็เป็นคนขัดลาภนะคะคนขัดขวางอุปสรรคต่างๆนะเห็นเราจะได้ดีก็มาขัดขวางนะคะอิจฉาริษยานะหรือว่าเป็นเชิง วิพากษ์วิจารณ์นะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ มีสตินะคะกับเรื่องเงินเงินทองทองนะใครค้าขายทั่วๆไปนะคะพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะออนไลน์หรือทั่วๆไปนะระวังเรื่องของมิจฉาชีพช่วงนี้ด้วยนะคะสำหรับดวงชาวสิงห์ช่วงนี้นะคะก็ยังมีดาวอังคารนะคะที่เป็นตัวช่วยอยู่ในภพลาภะนะคะจะได้รับการกระตุ้นจากดาวพระเกตนะตลอดช่วงเวลาในช่วงนี้จึงมีลักษณะนะคะโชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มีอำนาจมีศักดิ์สูงกว่าบางทียังคงมีเรื่องของโอกาสนะคะเรื่องของสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิดนะคะบางอย่างที่ต้องใช้โชคใช้ดวงนะหรือว่าใช้สิ่งที่มองไม่เห็นผลักดันบางครั้งได้มาง่ายๆแบบงงๆในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะเรียกว่าชาวสิงห์ก็ยังมีดวงดาวที่ส่งผลในเรื่องความฟลุกความเฮงปะปนอยู่นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวสิงห์ถือว่าดาวพันธุก็คือดาวอังคารยังคงอยู่ในภพลาภะนะคะช่วงนี้จะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเรื่องภาระเลี้ยงดูนะบางทีมีมาเองนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะหรือว่าช่วงนี้ลูกหลานเจริญก้าวหน้าแต่ใช้เงินเยอะนะหรือว่าเรื่องของการมีโชคทางตรงทางอ้อมจากการใช้บ้านใช้รถหาเงินนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องของการสื่อสารนะโดยเฉพาะกับคู่ครองนะคะชาวสิงห์ต้องระวังกระทบกระทั่งกันได้ง่ายเนื่องจากดาวคู่ศัตรูนะคะพุธกับราหูก็มักจะส่งผลให้มีปัญหาเชิง รายจ่ายนะเชิงเรื่องปรึกษาหารือเงินเงินทองทองนะหรือมักจะเป็นเหตุเรื่องราวเก่าๆนะถูกรื้อฟื้นมาพูดคุยกันช่วงนี้พูดคุยกันด้วยความใจเย็นๆนะคะสำหรับในเชิงเรื่องสังคมนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือว่าชาวสิงห์ที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมหมู่คณะนะคะเป็นจังหวะที่เราเองเนี่ยต้องระมัดระวังนะกับเรื่องอารมณ์นะคะเนื่องจากมันจะเป็นจังหวะที่ดาวคู่ศัตรูเนี่ยส่งผลกับทุกราศีนะคะบรรยากาศโดยรอบมันจะมีลักษณะคำพูดไม่ค่อยเข้าหูนะในเชิงคนชอบวิพากษ์วิจารณ์นะคะคนดูหมิ่นเหยียดหยามพูดจาดูถูกดูแคลนผลงานหรือตัวเราเนี่ยก็อาจจะมีได้ช่วงนี้รวมไปถึงการแสดงออกทางความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเชิงการประชุมการงานนะหรือแม้แต่เชิงโซเชียลมีเดียช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะขัดแย้งด้วยเรื่องเหล่านี้ได้ง่ายนะคะเอาเป็นว่าชาวสิงห์ช่วงนี้นะคะหากมั่นใจว่าทำดีที่สุดแล้วนะหรือว่าเรื่องผลงานต่างๆของเรามั่นใจดีแล้วนะก็ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาบางทีมันก็จะมีเข้ามาทำให้เราไขว้เขวเสียกำลังใจนะคะสำหรับบรรยากาศการคบหานะคะช่วงนี้เรื่องของคู่ครองนะมันก็จะผิดใจกันด้วยเรื่องคำพูดได้ง่ายด้วยเหมือนกันก็เป็นช่วงที่ใครอยู่ใกล้กันก็ระวังความคิดระวังคำพูดนะคะหรือหากมีธุระป่าปังแยกย้ายไปทำงานไม่ค่อยได้เจอกันอันนี้ก็คือดีนะก็คืออยู่ห่างกันมักจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าอยู่ใกล้ก็มักจะ ขัดแย้งกันด้วยเรื่องนู่นนี่นั่นนะระหองระแหงได้ง่ายนะคะสำหรับในเชิงสุขภาพร่างกายนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนะดวงดาวจะไปเน้นเรื่องของการระมัดระวังเรื่องเจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะบางทีมาจากการเป็นหวัดนะบางคนก็จะ หวัดถึงกับลงคอนะหรือว่าไอนะคะเสียงแหบเสียงแห้งนะเป็นอุปสรรคกับการพูดการสื่อสารนะคะเป็นเชิงแผลร้อนในก็ได้นะหรือว่าอยู่ดีๆก็มีเหตุให้ไปพบหมอฟันลักษณะนี้นะคะอุบัติเหตุนะคะประเภทถูกสัตว์ข่วนหรือกัดนะช่วงนี้ใครเลี้ยงสัตว์ก็ระวังเป็นพิเศษหรือใครที่ไม่ได้เลี้ยงนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะเป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะเล็งลัคนาส่งผลให้มันเป็นเชิงความทุกข์ความเครียดการแบกรับต่างๆนะโดยเฉพาะดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นองค์เกณฑ์ในภพเรือนการงานแต่ดันไปอยู่กับดาวมฤตยูนะบางครั้งก็ส่งผลผันผวนได้บ้างนะคะ และในโอกาสที่ดาวพุธนะคะก็คือเรื่องรับผลและการเงินมีกำลังแรงนะคะจะได้มากได้น้อยอย่างไรนะส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตากำเนิดนะคะรวมทั้งบุญภาวาสนาส่งต่างๆนะแต่ก็ขออวยพรให้ชาวสิงห์นะคะได้หยิบจับรับเงินก้อนการเงินไหลเวียนดีขึ้นในห้วงเวลานี้นะคะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับทิศทางดวงดาวและการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ